ท่านผู้ชมครับผมมาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเมืองเอกครับวันนี้มีโอกาสนัดกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเองก็เรียกว่าอยู่ในสถานะของผู้ที่ได้รับ ประสบเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะฮะอุทกภัยอย่างมากนะครับท่านเป็นนักสู้ ตลอดที่ชีวิตของท่านนะครับ ผมก็จำความได้ตอนเป็นเด็กสมัยท่านไปอยู่พรรคพลังใหม่ผมก็ติดตามงานของท่านมาตลอดนะครับและติดตามและท่านก็เป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงทางการบ้านการเมืองของเรา วันนี้ ผมก็มีโอกาสได้มาพบท่านครับก็คือท่าน ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ผมมา ผมมากับน้องฟ้าด้วยนะครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าผมมากับน้องฟ้าด้วยวันนี้บังเอิญอยากจะมาพูดคุยกับท่านสักนิดหนึ่งทราบข่าวว่ามหาลัยรังสิตเนี่ยนะครับเจอน้ำท่วมหนักท่านเสียหายเยอะไหมครับที่ผ่านมา
เยอะเลยครับทั้งหมดนะฮะ
ทั้งหมด
ก็ เดิมน้ำมันสูงสุดก็เกือบสี่เมตร
เกือบสี่เมตรหมู่บ้านเมืองเอกนี่เกือบสี่เมตรใช่ไหมฮะ
อ่าสามเมตรกว่า ก็ทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ตรง บริเวณตึกนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ย
นิเทศศาสตร์ครับ
ลุ่มต่ำสุดเลยต่ำสุดของเมืองเอกเลย
โอ้โห ครับ
ฉะนั้นก็เป็นหลุมในการที่เก็บน้ำอย่างดีเลย
โอ้โห
สูงก็เกือบสี่เมตรนะครับ
ครับ รถของท่านเสียหายเยอะไหมฮะ
เยอะครับรถบัสรถบัสสองชั้น
ครับ
ชั้นเดียวอะไรเงี้ยนะครับเราคิดว่าไปจอดบน
ฮะฮะ ที่สูงแล้ว
เนินคันดินกั้นกั้นน้ำ
ครับ
คิดว่าจะพ้นนะครับ
ฮะ
ปรากฏว่าจอดแล้วก็ขึ้นไป เลยล้อขึ้นไปสัก
ครึ่งคัน
เกือบครึ่งคันเนี่ย
โอ้โห เห็นบอกว่า มหาลัยของท่านมีที่จอดรถเยอะแยะหมดแล้วให้ประชาชนชาวเมืองเอกไปจอดแล้วรถของท่านจมน้ำหรือว่ามันคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง
รถตู้มันขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
มันขึ้นได้แต่รถเล็กๆซึ่งรถส่วนใหญ่ของมหาลัยเป็นรถตู้แล้วก็รถบัส
โอ้ ครับ ครับ
มันก็เลยให้คนอื่นเขาจอด
โอ
เราก็เลยจอดข้างล่าง
้
ก็จมน้ำกันเยอะครับ
ครับ
อืม
โอ้โห สูงเกือบสี่เมตรคุณฟ้า
ค่ะ
ถ้าจะพูดทั่วไปเวลานี้ถ้าพูดถึงความหนักนี่ก็คือตรงที่หมู่บ้านเมืองเอกเนี่ยนะครับพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่นี่
เอ่
ทั้งหมดทั้งหมู่บ้าน
อสี่
สี่พัน กว่าไร่
หกพันหกพันไร่
หก มีสนามกอล์ฟสองสนาม
มีสนามกอล์ฟสองสนามหกพันไร่
มีมหาลัยแห่งหนึ่งแห่งเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
โอ้โหประชากรมีทั้งหมดกี่หลังครับท่าน
แต่ ประมาณ สองพัน สามพัน หลัง
สองพัน ถึง สามพัน หลังใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
สองสนามกอล์ฟ
อืม ใหญ่มากค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าผู้บัญชาการทหารเรือก็อยู่ในนี้ด้วยฮะ
อืมใครนะครับ
ผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบันพลเรือเอกสุรศักดิ์
อืมหลายคนหลายคนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่หลายคน
ทราบข่าวว่าอยู่อยู่อยู่ด้วย อ่าอยู่ในนี้แล้วว่าเยอะไปหมดเลย
แล้วท่วมไหมคะ
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่มีหลังไหนไม่ท่วมใช่ไหมครับท่าน
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ก็ท่วมหมดนะครับ
ไม่มีหลังไหนไม่ท่วม
ค่ะไม่เหลือ
ครับ
โอ้โหแล้ว ท่านเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นยังไงฮะสภาพ
ก็ ยอมรับอะครับว่าแต่ว่าก็นึกว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ยอมรับ ไม่นึกนะฮะ
เราไม่ได้คิดถึงเราคนเดียวเราคิดถึงว่าประเทศไทยไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่จริงๆมันก็มีทางออกนะ
ครับ
ผมคิดนะนะ
ครับ
ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางการบริหารจัดการน้ำเรื่องน้ำเนี่ยก็มีเยอะในเมืองไทย ถ้าเผื่อเราเนี่ยจนปัญญาประเทศของเราจนปัญญาแล้วต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้ผมว่ามันคงจะถึงคราวสิ้นน้ำต้องท่วมประเทศไทยกันแล้วหรือหรือยังไงนะครับ แต่ปีนี้ก็เรียกว่าเป็นบทเรียนได้อย่างดี คือเราอย่าอย่ามองในแง่ความเสียหายเฉพาะหน้า
ครับ
เรามองว่านี่คืออนาคตของชาติเราจะต้องเจอกันอย่างนี้เหรอ ซึ่งไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีทางออก
ก่อนก่อนน้ำท่วมมีข้อมูลเบื้องต้นมาว่ามีนักศึกษาของม.รังสิตเนี่ยนับพันคนไปก่อทรายจนถึงตีสองตีสาม
ใช่ คือเดิมเนี่ยเราคิดว่าเราดูแลตัวเองได้อย่างดีนะครับ
ครับ
ก่อนล่วงหน้าเป็นสองเดือน ได้สร้างคันกั้นน้ำริมคลองรังสิตทั้งหมด
ริมคลองรังสิต
ยาวมาก นักศึกษาอย่างที่ว่าที่อาจารย์ว่าเนี่ย นักศึกษาที่ภูมิใจที่สุดคือนักศึกษาต่างชาติ
โอ้
เขาก็ไปร่วมกับนักศึกษาไทยนะครับ
อืม
ฝรั่งนะ
ครับ
นักศึกษาฝรั่งเนี่ยไปกันถอดเสื้อ
อืม
โกยทรายใส่กระสอบทรายแล้วไปวางกันอะไรเงี้ย
ฮะ
น่าชื่นใจมาก มันได้อะไรที่นอกเหนือจากเรื่องความเศร้าความ
ค่ะ
ครับ
ทุกข์ที่เรามีอยู่ แต่ได้เห็นถึงความเป็นมิตร
ค่ะ
ความเข้าใจของต่างชาติ
ครับ
แต่ในอีกด้านหนึ่งเรามาคิดว่าทำไมล้าหลังอย่างเงี้ย ประเทศไทยทำไมล้าหลังอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ยังจะต้องใช้กระสอบทรายกันเนี่ย
อืมใช่
ซึ่งเรียกว่า primitive ที่สุดเลยนะ
โอ้คุณฟ้าทราบไหมครับว่าไอ้ที่นักศึกษาของม.รังสิตไปก่ออะไรนะฮะไปไปใส่ทราย
ใช่ไหมครับ
ใส่ทราย
ใส่ถุงทรายเนี่ย
ค่ะ
จนถึงตีสองตีสามวันห้าหมื่นกระสอบเชียวนะหกหมื่นกระสอบ แล้วมีคนเอาไปพูดแล้วเป็นคำคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าปัญญาชนก่อทราย
อืม แล้วก็
ปัญญาควายบริหารอะไรทำนองนี้คือมาจากตรงจุดเนี้ย
ฝ่ายบริหารใช่ ค่ะ
ตรงนี้นักศึกษามาด้วยใจท่าน
ใช่ครับ
โอ้
ด้วยใจรัก ด้วยใจเป็นห่วง ด้วยใจมีจิต
รักหวงแหนมหาลัยของเขา
อาสา ก็คือก็ไม่ไม่เชิงมหาลัยนะครับ
ครับ
เขาก็รู้ว่าเนี่ยมันจะกระทบกระเทือนต่อชุมชน
อ๋อ
ต่อประเทศไทยเขาไปทำก็ไม่ได้หวังว่าจะปกป้องเฉพาะมหาวิทยาลัย
ครับ
ปกป้องทั้งหมดอะเท่าที่เขาจะช่วยได้
ครับ
อันนี้ก็น่าน่าชื่นใจ
ต้องเรียนบอกกับท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่ากรณีเราพูดถึงมหาลัยพูดถึงริมคลองรังสิตตรงนี้นะฮะคือเป็นหัวใจเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการที่น้ำทางเหนือทะลักเข้ามา
ค่ะ
ดังนั้นต้องต้องมีการป้องกันตรงนี้อย่างอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
อืม แล้วเราก็กั้นได้นะครับ
อ่ะฮะ
ค่ะ
เรามั่นใจว่าเรากั้นได้ น้ำก็ไม่เข้ามาตลอดจนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมาน้ำท่วมท่วมท่วมมาเรื่อย
ฮะ
ก็ลงมาถึงคลองรังสิตแล้ว แต่ไม่เข้ามาในเมืองเอก
ครับ
ตลอดสองเดือนจนกระทั่ง สุดท้ายเลยคือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
อืม
นี่เป็นวันที่เรา
จำแม่นเลย
แตกแล้วนะครับเรายอมรับสภาพแล้วเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
มันเกิดอย่างนี้ครับ
ครับ
น้ำมันลงไม่ได้
อืม
เราสูงพอสูงมาเท่าไหร่วัดน้ำกันทุกวันทุกวันทุกวัน
อืม
เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เสริมทรายเสริมทราย
แต่แต่ว่ามันมีมาด้านข้าง น้ำมันก็ลงไปด้านข้าง
ครับ
ลงไปคลองเปรมประชากรด้านข้าง
อืม ครับ
ข้างด้านใต้เนี่ยเราก็มีคันดินกั้นอยู่
ครับ
น้ำท่วมดอนเมืองแล้ว
น้ำท่วมดอนเมืองแล้ว
เมืองเอกยังไม่ท่วม
อืม
ในที่สุดก็เกิดมีการ เรียกว่าจารกรรมก็ว่าได้นะ ก็เจาะให้น้ำเข้ามาทะลักเข้ามา
ทะลักเข้ามา ครับ
ทางด้านใต้ ตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง จนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยเราบอกต้องยอมรับแล้ว จนกระทั่งถึงบอกว่าวันที่ยี่สิบสองนะครับ เริ่มอพยพคนออก ใครที่จะต้องอยู่ในมหาลัยในเมืองเอกทำงานรปภ ฝ่ายรักษาความมั่นคงอะไรเงี้ยนะ ก็อยู่ นอกนั้นขอให้อพยพออกคนเด็กคนแก่ออก
วันที่ยี่สิบสองเนี่ยท่านแจ้งไปไปแล้ว
เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วว่า
เริ่มรู้แล้ว ว่า
เริ่มไม่ไหวแล้ว
โอ้ครับ
พอยี่สิบหกก็ เข้าเต็มพื้นที่
แต่จริงๆก่อนหน้านั้นวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มันทะลักเข้ามาแล้วก็ไปช่วยกันกั้นไว้ได้
เริ่มเริ่มแล้วก็ไปกั้นเอาไว้กั้นเอาไว้ก็ไม่ค่อยอยู่
กั้นก็ไม่ได้ ไม่ค่อยอยู่
ใครอะข่าว อะไรที่มาทำข่าวบิน
อ่า ช่องสาม
ช่องสามทำข่าว
ช่องสาม ออกข่าวไปทั่วว่าด้านหลังเมืองเอกแตกแล้ว
บิน นั่นแหละ
ที่สุดก็ ก็ไปปิดไว้ได้
ก็นั่นก็มันมันก็เป็นความ เนี่ยคือความไม่น่ารักหน่อยหนึ่งสำหรับ ความเป็นคนไทยนะครับ เห็นคนอื่นเขาไม่เป็นอะไรก็บอกไม่ได้ท่วมก็ต้องท่วมด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เกิดอย่างนั้นคือแต่เราไม่เป็นไรแล้วอ้าว ไหนๆก็ท่วมแล้ว ก็เราจะมาแก้กันยังไงอย่างนั้นดีกว่า
ครับ ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าเป็นเพราะธรรมชาติหรือเป็นเพราะการบริหารครับท่านฮะ ตรงนี้
เออ ก็ก็เราก็สรุปได้ว่ามันทั้งสองอย่างนะครับ
ครับ
มันทั้งสองอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องธรรมชาติมันก็เกิดอย่างเงี้ยทุกปี แต่ว่าเราจะ อวิชชา ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้อะไรที่สะสมมา เพียงพอหรืออย่างไรถึงทำให้เกิดภาวะอย่างนี้จริงๆแล้วผมว่าคนไทยไม่ได้ด้อยปัญญาเรามีผู้รู้แต่ผู้รู้เนี่ยไม่รู้อยู่ที่ไหนกระจัดกระจาย ถ้าเผื่อทางรัฐบาลซึ่งต้องเป็นโต้โผใหญ่ เขาสามารถที่จะรวมคนรู้จริงๆเข้ามา แล้วในการตั้งกองบัญชาการเนี่ย คนพวกนี้จะเป็นผู้ที่รู้จริงๆรู้ตั้งแต่ว่าพยากรณ์ว่าฝนจะตกเมื่อไรอย่างไรพายุจะเข้าอย่างไง น้ำจะมีมากมีน้อยอย่างไงเนี่ยต้องรู้ หายไปไหนหมดคนรู้เหล่านี้ ก็ดันมามีข่าวไอ้บริหารจัดการแบบ ด้อยปัญญาเพิ่มขึ้นก็คือว่า ไปสกัดไม่ให้เขาปล่อยน้ำในเวลาอันควรจากเขื่อนสองเขื่อนนั่นก็ประการที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งคนในวงในรัฐบาลยอมรับว่าเป็นความจริง
อืม
ชัดเจนแล้วนี่คือการบริหารผิดพลาด สอง เมื่อน้ำมันลงมา ต้องกำหนดทิศทางและวางแผนที่น้ำมันจะลงมา
ค่ะ
มันจะต้องไปเนี่ยลงมาทุกทางอะครับ ดันมีคนไปสกัดว่าห้ามไปทางทิศตะวันตก
อืม
ก็ยืนยัน ว่าเป็นความจริง
อืม
เมื่อไม่ให้ไปทางทิศตะวันตกนะครับ มันก็ผิดทิศผิดทางละคราวนี้มันก็ต้องลงมาตรงกลางแล้วมันก็ลงไปทางทิศตะวันออก ไปทางทิศตะวันออกก็ไม่ไปอีก น้ำไม่ไปก็ลงตรงกลางเลยเต็มๆผ่านอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลาย ซึ่งถ้าเผื่อว่ามันมาแล้วถึงขั้นหนึ่งเนี่ยจะต้องตัดสินว่าระหว่างพื้นที่นาไร่นาทั้งหลายกับพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่เมืองเนี่ย จะให้ไปทางไหน ผมว่ามันต้องเลือกพื้นที่ไร่นาก่อน
อืม
ไปแล้วชดเชยเขา
ง่ายกว่า
ให้เต็มที่ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ง่าย
ถูกกว่าด้วย
ครับถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะเลยแล้วเกษตรกรก็พอใจ
ฮะฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ หนึ่งฤดูกาลหนึ่งฤดูกาล
แต่นี่คนตรงนั้นจะไปเอาไอ้จำนำข้าว
อืม
หวังว่าเออในจังหวัดนี้นะน้ำไม่ท่วมขอให้เก็บเกี่ยวซะก่อนแล้วจะจำนำข้าวจะได้หน้าเยอะๆจะได้ชื่อเยอะๆแต่คนอื่นตาย
ครับ
อุตสาหกรรมตายทั้งหมดอะไรทั้งหมดเนี่ยครับก็ก็เกิดเหตุอย่างที่เป็นอยู่
เมื่อกี้ เมื่อ เมื่อ เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าไม่อยากให้น้ำไปทางทิศตะวันตก ท่านทราบไหมครับว่า มีคนเอายางรถยนต์ไปทิ้งที่คลองรังสิต
ผมไม่ทราบในรายละเอียดอย่างนั้นนะแต่ว่า
ครับ
ทราบมาว่า มีคนไม่ให้เข้าทางทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก เสร็จแล้วท่านทราบไหมครับว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมา กรมชลประทานเอารถแมคโครไปเอายางออก แล้วน้ำก็ยุบฮวบมาหนึ่งเมตร แค่คืนเดียว ตรงที่คลองรังสิต
เนี่ยอันเนี้ยคือ การบริหารจัดการของประเทศนะครับในฐานะรัฐบาลต้องเป็นเหมือนกับพ่อพ่อจะต้องดูแลทั้งประเทศ
ครับ
ดูแลประชาชนทั้งหมดเนี่ยให้ดี
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงไม่ใช่แก้ตัวปัดสวะโทษกันไปโทษกันมา
ค่ะ
ไม่น่าจะใช่วิสัย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อมีภายในรัฐบาลยังมีคนใหญ่เหนือใหญ่
ใหญ่เหนือใหญ่
ใหญ่เนื้อใหญ่
อยู่อย่างนี้แล้วก็มันบริหารไม่ได้อะ
คุณฟ้าทราบไหมฮะ ท่านขออนุญาตนิดหนึ่งว่ามีคนพูดทีเล่นทีจริง
ค่ะ ค่ะ
เวลานี้ดาวที่ว่าเป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ ดอกเตอร์เสรีใช่ไหมครับ ก็คืออยู่ภายใต้ก็คือเป็นอาจารย์อยู่ที่มอรังสิต
ค่ะ
เก่งเรื่องน้ำพูดน้ำทุกวันแต่ที่สุดน้ำท่วม
ค่ะ น้ำท่วม
มอรังสิต
ใช่
อ๋อ
ฮะ
ก็โจ๊กมากเลยฮะ
ฮะเรื่องโจ๊กไหม
เราเรามีหลายคนนะครับที่เก่ง
ครับ
ค่ะ
ทางด้านวิศวะ
ค่ะ
เก่งในเรื่องบริหารการจัดการน้ำเนี่ย
ฮะฮะ
ทุกคนน้ำท่วมหมดเพราะทุกคน <laughs> บ้านอยู่ตรงนี้ อาจารย์เสรี
ฮะ
รู้หมดน้ำจะไปยังไงยังไงเขาก็หนีจากเมืองเอกเนี่ยออกไปอยู่รามาการ์เด้น
จะไปยังไง ครับ
ค่ะ
น้ำตามไปท่วมอีก
รามาการ์เด้น
ตาม
ก็โจ๊กเล่น
ดรเสรีที่ดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงเรียกว่าโอนต่อไปแต่ว่าน้ำท่วมบ้านท่านแล้วท่วมมอรังสิตท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอรังสิตเป็นเรื่องที่แปลก
อืม ค่ะ
ก็ก็มันช่วยไม่ได้แหละครับก็รู้ก็ทั้งรู้อะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมานั่งนึกถึงว่าเราน่าจะก้าวหน้ากว่านี้ประเทศไทยเราตั้งมากี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
ครับ รู้ต้องรู้ น่าจะเข้าแล้ว ครับ
วัดพัฒนาทางด้านวิชาการไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ก้าวหน้ากว่าเขมรเลย
อืม
เขมรเขาก็บริหารจัดการแบบนี้แหละแบบเรานี่แหละ
ครับ
แก้ผ้า ไปไปไปวันวันหนึ่งเอาหน้ารอดไปวันวันหนึ่ง
ค่ะเอาหน้ารอดค่ะ
แล้วท่านคิดว่าจะแก้ปัญหาในส่วนของมอรังสิตนี่ก็ต้องรอ
เอ่อตอนนี้สูบครับตอนนี้สูบอยู่
สูบแล้วก็จะจะเปิดเรียนกันคาดการณ์ว่า
เอ่อเรากำหนดไว้อย่างนี้ครับ
ครับ
เราเริ่มสูบแล้วแล้วก็ดีเดย์วันที่หนึ่งธันวา
ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ฮะ
เอ่อเราจะระดมเต็ม capacity ที่เรามีบวกกับถ้าเผื่อได้น้อยได้ไม่ครบเนี่ยเราก็จะเช่าเช่าเอกชน
อ๋อ ครับ
ซึ่งชมรมเลี้ยงกุ้งผู้เลี้ยงกุ้งตะวันออก จังหวัดชลบุรีเนี่ยเขามีเครื่องอยู่เป็นร้อยร้อยเครื่อง
อืม
เราก็จะเช่ามาทั้งหมด คุณปลอบประสบก็รับปากว่าจะจ่าย
ดรประสบมาพบท่าน
ครับ
เพื่อที่จะช่วยกันกู้
ก็จะช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายให้บอกรัฐบาลจะจ่ายให้
ครับ อ๋อ
ค่าเช่าเครื่องค่าน้ำมันค่าแรงอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะจ่ายให้
แล้วมหาลัยของท่านจะเปิดเมื่อไหร่ครับ
ก็เราก็สูบจากวันที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ
คาดว่าวันที่สิบห้าเนี่ย น้ำจะแห้งได้
น้ำจะแห้ง
เราก็คลีนนิ่งกันตั้งแต่สิบห้าถึง
อีกสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อืม
เราจะเปิดวันที่ห้ามกราคม
มกราคม
ได้ประกาศไปแล้ว
ครับ
ก็จะพยายามทำตามกำหนดเนี่ยครับ
อืม